คารวะเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเมือง วิญญาณปู่ย่าตายาย บ้านบุงเลิศ ผู้สร้างผู้แปลงบ้านเมือง จนบ้านเฮาเจริญรุ่งเรือง มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านทั้งเมือง ทั้ง ทั้งโลกทั้งธรรม ขอคารวะท่านพระครูวิริยะธรรมคุณ เจ้าคณะอำเภอจังหาร ฝ่ายธรรมยุทธ์ ขอคารวะ เจ้าอาวาสวัดบ้านบุงเลิศพระครูศรีท่า แล้วก็ท่านเจ้าของงานนะครับพระอาจารย์สงวน วิสารโท นะครับเจ้าของงานในมือนี้ เฮ็ดให้พี่น้องเฮา หลายอำเภอหลายจังหวัด มาตุ่มมาโฮมกัน จากบ้านเมืองเงียบๆมือนี้บ้านเมืองคึกคัก บ้านเมืองตื่นเต้นนะครับ ในบ้านบุงเลิศไฟฟ้าสว่างไสว ในเวทีนะครับ อลังการ ยิ่งใหญ่มโหฬาร เสียงเครื่องเสียง วังหัวคำนะครับผมนั่งอยู่บ้าน ริมเขื่อนริมฝายนะครับมองอนุสาวรีย์ พออุ่นพ้นซื่อ เสียงดังฟังชัดฮอดพุ่นเลยครับอลังการยิ่งใหญ่อีหลี เมื่อนี้มา ลูกหลานมากันหลายผู้หลายคนนะครับซ้ายมือผมเนี่ย ลูกหลานบ้านโป่งใกล้กันเลยครับอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเฉวงศักดิ์พ้นเยี่ยมครับ ข้างขวาผมเลยครับสจหนึ่งเดียวของเมยวดีภูชิตถนัดค้าครับนี่ ข้างๆถัดไปนะครับกำนันตำบลบุงเลิศลูกเขยบุงเลิศสุริยันชัยฤทธิ์นี่ กำนันตำบลบุงเลิศ อยู่หมู่ที่สอง หมู่เดียวกันกับผมเลยนะครับอันนี้ ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งหมัดมาด พุทธิพงศ์ศรีพยอมใส่หล่ะท่านไหนล่ะฟังไหนโอ้บุญนะครับหมัดมาดผู้ใหญ่บ้านเพิ่งเลือกตั้งนะครับ หมู่ หนึ่งหมู่สองหมู่เจ็ดหมู่เจ็ดเนี่ยนเรศพยอมใช่ล่ะอ่านเรศพยอมนะครับนี่ผู้ใหญ่บ้านมุงเลิศหมู่ที่เก้าเฉลิมศักดิ์สุวรรณไตร ทั้งไหนล่ะเออนะครับ อ้าว ลูกเขยบ้านบุงเลิศฟังนี่ก็ร้อยตำรวจเอกร้อยตำรวจเอกสุบรรณมาหนองว่าอ่านี่ครับ ถือจุดน้ำสกุลเนาะ อ่า ได้ดีได้ยกบุงเลิศสาครพ้นซื่อนะครับ อ่า พ้นอบตพ้น สุรพลศรีหาตา อ่าเอาต้องยกมือไหว้เนี่ยว่าเฮ้ยจะได้มาเออ ครับอดีตนายก ตำบลวังสามัคคี คนบุงอิเลิศนะครับพรสวรรค์กิ่งแก้วนะครับวันนี้สิรินทิพย์มาหนองว่าหมอไม้ครับวันนี้ อ่าครบทุกคนแล้วเนาะครบทุกคนนะครับวันนี้ อ่า พอ
มาแต่ก่อนหมู่
ฮะ เอาบ้านโป่งตัวมารักษาการบ้านเฮาไปนะพอ ธีรวิทย์ ผมมีนามสกุลนี่พอบ้านนี่ฮะ เสมอพงเอาสดๆนะพอสองโรงเรียน แต่นโยบายกระทรวงสาธารณสุขนะครับให้มารักษาการ บ้านบุงพร้อมจากพอบ้านโป่งนะครับ พี่น้อง บ้านบุงเลิศเอา พี่น้องตำบลบุงเลิศ พี่น้องเมยวดี พี่น้องน้องพอกโพนทอง พี่น้องจากบัวขาว ผมอยู่บ้านเมื่อกี้นี่ครับบ้านสวนเผิงว่าเคิงบ้าน พี่น้องบ้านน้องเม็ก มากันหลายนะครับหลายผู้หลายคนผมนี่เหลียวไม่เห็นเลยนี่ซ้ำจัดรายการวิทยุนะครับ อากดีใจ นำพี่น้องบ้านบุงเลิศเท่า ที่มีคนมีบุญ มาเกิดห่วมเฮา มีคนดี มาเกิดห่วมเฮา พี่น้องบุงเลิศเฮานะครับ เฮาคนดีๆทั้งนั้นส่งเสริมซึ่งกันและกัน ให้บ้านเมืองเฮาเจริญรุ่งเรือง ให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย ให้บ้านเมืองพัฒนานะครับมือนี้เป็นอีกมือหนึ่ง ที่บ้านบุงเลิศเฮา สิได้มาสร้างประวัติศาสตร์ หน้าหนึ่งของบุงเลิศ ให้ลูกให้หลาน บ้านบุงเลิศเฮา ให้พี่น้อง ชาวร้อยเอ็ด พี่น้องใกล้เคียง ได้รับรู้รับทราบว่ามื้อนี้ วันที่เจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นมื้อวันคล้าย วันเกิด ของพระอาจารย์สงวน สารโท วิสารโทนะครับมื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อครบวันเกิดของเพิ่น เหตุงานทำบุญอายุวัฒนะนะครับ มื้อนี้ อายุครบ ห้าสิบเจ็ดปี พรรษา ยี่สิบเจ็ด พี่น้องครับมื้อนี้ ออกเลขเจ็ดตลอดเลย วันที่เจ็ดวันเกิดของเพิ่นนะครับ อายุครบห้าสิบเจ็ดพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรรษายี่สิบเจ็ดงวดหน้ามีเจ็ดแน่นอน ผมเอกภาพพ้นซื่อ ผมเกิดอยู่บ้านนี่ครับ เกิดอยู่บ้านนี่เรียนหนังสือจบอยู่นี่นะครับ เมื่อนี้มาส่งเสริม ลูกบ้านเดียวกัน มาส่งเสริมคนบ้านบุงอีเลิศ ผู้แทนราษฎร ดอกเตอรรัชนีพ้นซื่อเมื่อนี้ติดประชุมสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็เล่าเป็น คณะกรรมาธิการ พิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งต้องเลิกประชุมสามทุ่มทุกมื้อนะครับ เมื่อกี้โทรคุยกันอยู่ ว่าผมมาเปิดเสริม คนบ้านผม ที่ มีความตั้งอกตั้งใจ ถือว่าคนมีบุญบุญหนึ่งของบ้านบุงเลิศเฮานะครับส่งเสริมซึ่งกันและกัน พี่น้องที่เคารพครับประวัติศาสตร์ พระสงฆ์องค์เจ้า บ่ค่อยดังอยู่บ้านเจ้าของ บ้านเจ้าของบ่ค่อยนิยม เพราะอย่างไรครับเพราะว่าเป็นเด็กน้อยน้ำกัน ไล่ตีกัน ไล่ ขาไล่แทงกันอยู่เป็นเด็กน้อยนะครับบ่ได้ไล่แทงไล่ตีกันหยอกกันนี่ครับเป็นเด็กน้อย ฉะนั้นพระสงฆ์องค์เจ้าส่วนมากสิไปบวชทั้งอื่น ดังแล้วจึงกลับมาบ้านเจ้าของ แต่ว่าพระอาจารย์สงวนวิสารโท อาจารย์สงวนเขาเนี่ยครับ
มามื้อนี้ล่ะครับ มา
เป็นบุคคลที่บ่ถิ่มบ้านเกิดเมืองนอน
บ่ครับมาช่วยเพิ่นซื่อซื่อ
เกิดบ้านบุญเลิศ บวชบ้านบุญเลิศ
อยู่กุดหว้าพู้นครับ
แต่ว่ากลับมาบ้านเจ้าของ
อันไหน
ให้ลูกศิษย์ลูกหาตามมา
บ่ครับบ่ได้มีงาน
บ้านบุญเลิศ
พักครับ
มาหาหมองไฟฝังใส่แห่หมองแพ้ใส่ดือ นี่คือคนพิเศษของบ้านบุงเลิศเฮา ฝากพี่น้องบ้านบุงเลิศเฮานะครับซอยกันสนับสนุนอุ้มโซ่ ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับ ให้บ้านบุงมันซา หลายๆเรื่องครับบ้านบุงเฮาได้สร้างคุณงามความดีซอยเหลือพี่น้อง มาแล้ว นายกอบจ ลูกไผ่บ้านบุงเลิศเป็นก่อนหมู่เลย เลือกตั้งนายกครั้งแรก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คุณรัชนีพ้นซื่อ ลูกไผ่บ้านบุงเลิศ ได้เป็นนายกอบจ เลือกตั้งนายกอบจ ปีหกสาม ผมสมัครนายกอบจ ได้เป็นนายกอบจร้อยเอ็ด จากพี่น้องมาเฮาส่งเสริมกัน พี่น้องเมื่อไม่ดี ผมเกิดบ้านบุงเลิศ แต่ผมอยู่อำเภอเดียวกัน กับพี่น้องเมื่อไม่ดี พี่น้องตุ้มพี่น้องโฮม ซอยเหลือกันมาตลอด พี่น้องเลือกคนเป็นหลัก เลือกพรรคเป็นรอง พี่น้องเมื่อไม่ดีเขาเอาคนพัฒนา บ่ได้เอาพรรคมาพัฒนา พรรคเป็นตัวสังกัดของผู้สมัครกฎหมายบังคับไว้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับพี่น้องน้องพ่อ ถือว่าตะกอนเราอยู่อำเภอเดียวกัน พี่น้องพ้นทอง ผมเกิดพ้นทองนะครับ ผมเกิดอยู่บ้านเลขที่สิบเก้า ตอนนั้นสิบเก้าหมู่สองตำบลเมยวดีสิบเก้าหมู่เจ็ด ผมเกิดบ้านที่สิบเก้าหมู่เจ็ด ตำบลเมยวดี อำเภอโพนทอง แต่อยู่มา เขาให้เป็นอำเภอเมยวดีนะครับอันนี้ฉะนั้นพี่น้องโพนทองหนองพอกเมยวดีถือว่าเป็นอำเภอเดียวกันนะครับซอยเหลือมาตลอดฝากพี่น้องบ้านบุงเลิศเฮานะครับมื้อนี้เฮาโชคดี เขาได้พระ ที่ตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ลืมบ้านเกิดเมืองนอน บ่ลืมบ้านบุงเลิศ เป็นบ้านไส้แดนสุดเลยครับนี่แต่ว่ามาสร้างบารมีให้บ้านเฮา ให้บ้านบุงเลิศสิบปันซาเศร้าบันลือ คนหนูจักมัดนะครับว่าอาจารย์สงวนวิสาลโท อยู่บ้านบุงเลิศ เมื่อเช้านะครับมีการบวงสรวงเหตุพิธีคนเข้ามาเต็มบ้านเต็มเมืองเฮานะครับ จับ สลาก สอยดาวนะครับขออภัยพี่น้องสอยดาว ทราบมามากกันหลาย มีความปกพร่องบ้างขออภัยหลายๆนะครับจับไปจับมาสลากมีรางวัลหมดนะครับเมื่อนี้ ที่จริงแล้วคณะจัดการจัดงานเตรียมพร้อมทุกอย่างแต่ด้วยประสบการณ์ยังบ่มีนะครับให้ได้ผิดพลาด โอกาสข้างหน้านะครับ ถ้ามีอีกมีแน่นอนนะครับ อายุห้าสิบแปดปีพรรษายี่สิบแปด จะแก้ไขปัญหาให้ ครับพี่น้องมาขออภัยหลายๆนะครับเรื่องความประสานงานของคณะกรรมการกับเจ้าหน้าที่หยิบของให้ บ่เข้าใจกันนะครับขออนุญาตยกตัวอย่างเครื่องคิดเลข ลังนี่นะ ถ้าได้เบอร์นี้ได้เครื่องคิดเลขติดเบอร์ไว้นะครับเด็กน้อยที่ว่ามอบของ จับได้เบอร์นี้ยกให้มันลังไปเลย นะครับทั้งๆที่ ในลังนี่ครับมีบัตรอยู่สามสิบบัตรเบอร์เดียวกันนะครับวันนี้ให้เธอละเครื่องแต่ว่ายกให้เลย ข้าวสารถุงบักใหญ่กระสอบบักใหญ่นะครับมีถึงยี่สิบสามสิบกิโลอยู่ในหันนะครับเป็นร้อยโล พอได้เบอร์ปั๊บข้าวสารยกให้หมดสอบไปเลยทั้งทั้งที่นะครับในข้าวสารนะครับมีสอบน้อยสอบละโลอยู่เป็นยี่สิบสามสิบถุงนะครับนี่ความผิดพลาดขออภัยหลายๆนะครับผมในฐานะที่เป็นลูกบุงเลิศ บ่ได้เป็นกรรมการนั่นแต่ขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับความผิดพลาดจะถือว่ามาจะนี่เอาบุญ เพชรบุญอายุวัฒนะพระอาจารย์สงวนวิสารโทนะครับถือว่าได้บุญได้กุศลสิ่งเล็กน้อยขออภัยหลายๆนะครับสิ่งที่อยู่บอกข่าวเล่าแจ้งพี่น้องเมื่อกี้นี่พระอาจารย์สงวนเจ้าของผู้จ้างหมอลำให้พี่น้องเบิ่งฟรีไฟอลังการทุกอย่างนะครับนอกจากจ้างหมอลำฟรีแล้วพระอาจารย์สงวนมีลูกศิษย์ลูกหาหลาย บารมีหลายนะครับยัง มอบเงินสดให้หมู่บ้านอีกสี่หมู่บ้านหมู่บ้านละแสนละแสนนะครับมื่อนี้เพิ่นกำชับมาบอกว่าการจัดงานทั้งหมดนี่ครับตั้งใจอยากให้ญาติโยม ลูกหลานเขานะครับมีความสนุกสนานมีความม่วนซื่นให้รักบ้านเกิดเมืองนอน ให้มีความสมัครสมานสามัคคีกันนะครับฉะนั้น อาจารย์ฝากมาอาจารย์สงวนฝากมาว่าขอความร่วมมือลงมือลูกหลาน บ้านบุงเลิศ ถือว่าเจ้าของบ้าน ขอให้เป็นเจ้าของบ้านที่ดีต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับเฮ็ดหยังบ่ถือใจนะครับเฮาอยู่ในใจเฮานะครับเพื่อนี้เอ่อ ขอให้เฮานะครับใจเข้มแข็งเฮาถือเป็นเจ้าของบ้าน ส่วนพี่น้องที่มาจากต่างหมู่บ้านต่างอำเภอให้คิดซะว่ามื้อนี้เฮามาฝึกหมอลำฟรีมาเอาบุญนะพระอาจารย์สงวนมาเอาบุญนะครับจังไหนก็ขอให้เกรงใจเจ้าของบ้านนะครับเกรงใจเจ้าของบ้านได้เฮ็ดในสิ่งที่ให้เกิดความรำคาญ อีกขึ้นความวุ่นวายในงานนะครับพระอาจารย์สงวนบอกว่านะครับฝากตำรวจ ไผสามความวุ่นวายในงานนี้นะครับคุบไม่ได้นะ คุบไม่ได้นะครับแล้วอาจารย์สงวนบอกว่าให้รับผิดชอบทั้งหมด ให้รับผิดชอบทั้งหมดเด้อไผที่มากวนมาขามาตีอยู่นี่นะครับให้รับผิดชอบทั้งหมดผมถามพระอาจารย์สงวนแล้วงานมื้อนี้ หลายไปไหนทั้งหมดเลยครับล้านเจ็ด สาธุเด้อ บ้านเฮาผมมีอย่างนะครับ มีแต่ความสงบเรียบร้อยสิ่งที่เกิดขึ้นมาอันนั้นเป็นความฝันลายต่อไปนี้มีแต่ความดีๆนะครับ เมื่อนี้ทางคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ล้อมสังกะสี ล้อมมาเลยครับนี่มีเรื่องมีเล่านี่หนีหนีบ่พ้นนะครับมื่อนี้หนีบ่พ้นนะครับบ่มีความปรารถนาผมเองนะครับลูกบุงเลิศลูกเบ้ยไว้ดีท่านพระอาจารย์สงวนวิสารโทลูกบ้านบุงเลิศไม่มีความปรารถนา ที่เกิดความวุ่นวาย บ่อยากให้ลูกให้หลานมาเสียเงินเสียทองนะครับมื่อนี้ให้เบิ่งบ่ลำมวลมวลนะครับมื่อนี้ยิ่งใหญ่อลังการเห็นแค่เวทีก็ตกใจแล้วครับเขามาเมื่อกี้ ผมไปนั่งคุยครับ ผู้จัดการวงเราผมสิจ้างอีก ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ดีวะ ปีหกเจ็ดปีนี้ได้แล้วคณะ แสงทอง ฟินแลนด์นะครับ ผมสิติดต่อสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ เพื่อเข้าดาว วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีหกแปด หกเจ็ดบ่ว่างครับ มีคณะที่ว่างคือแสงทอง ฟินแลนด์นะครับเฮ็ดสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ ปีหกแปด สามสิบเอ็ดธันวาถามคณะผู้จัดแล้วว่าว่าง ล่อการประสานงานนะครับสามสิบเอ็ดว่างอยู่แต่วันที่หนึ่งเพิ่นจะไปแสดงสีขอเราพุ่มกำลังเบิ่งเวลาคำนวณเวลากันอยู่นะครับเลยถือโอกาสบอกข่าวเราแจ้งนะครับวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับขอให้พี่น้องได้มวลซืนโฮแซว กับการฟังร้องฟังลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้เว้าต่อๆกันว่าวันนี้ฟังหมอลำฟรี เพราะบารมี ของ ของพระอาจารย์สงวนวิสารโท เอาเดี๋ยวพงหมอลำฟรีเพราะบารมีของพระอาจารย์สงวน ขอให้นะครับพี่น้องเอามวลซืนโฮแซวขอให้บารมีของพระอาจารย์สงวนวิสารโทนะครับขอให้คุ้มพี่คุ้มน้องดูแลพี่น้องบ้านเฮาให้เป็นมีแต่ความสุขความเจริญและพระอาจารย์สงวนขอให้เป็นตัวแทนพระพุทธศาสนาของเฮาเป็นหลักชัยให้บ้านให้เมืองให้พี่น้องได้พึ่งพาอาศัยคุ้มครองพี่น้องเบิดจังหวัดร้อยเอ็ดเบิดประเทศไทยขอพี่น้องทุกคนโชคดีมีชัยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกผู้ทุกคนครับ